ป๊าป๊าครับ ป๊าป๊าอันเก่าผมไปแล้วนะครับ
หึ ไปพักแล้วเหรอครับ
ใช่ครับไปพักแล้ว
โอเคครับไว้เจอกัน
ครับ
ดูแลตัวเองด้วย
<laughs> ครับเขาบอกให้เรียกว่าลุงอ่ะ คนนั้นอ่ะ ครับรักป๊าป๊าอันเก่านะครับเดี๋ยวแวะมาหาบ่อยๆครับผม
ครับ ได้เลย
ครับไปแล้ว
เดี๋ยวตัวเองด้วยนะ
ครับผม
โอ้ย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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำอะไรคะพี่โท
เชิญพี่มีอะไรให้ช่วย
อะไรหรอ
เออจุกมันเปลี่ยนแล้วใช่ใช่
พอดีเลยตรงโจทย์พอดีเลย
ลงโจทย์อะไรก่อน
หาดีไป
เชื่อมีวิธีทำยังไงให้เกียวโพสต์ทวิตได้ไหม
คือไงวะพี่
น่าจะมีคน
มีวิธี
หลบดีหรือไม่ดี
ขาย 80,000นะพี่โชว์
ทำอะไรให้เกียวโพสทวิต
ใช่
ใช่เหรอ
หรือเชื่อโพสต์ทวิตหาเกียวได้ไหมว่าเกียวอยู่หรือเปล่าอะอะไรเงี้ย
คุ้มปะล่ะเราคิดว่าคุ้มปะล่ะ
แฟชี่
ให้เชียร์โทรเลยง่ายกว่า
80,000
ไม่โทร
อ๋อ
เอาทวิตอะ
พี่โทนี่สวัสดีคร
โอัเคค่ะ
บ
สวัสดีน้อง
เรื่อยๆก็น่าจะคุ้มอยู่มั้ง
อืมถ้าคนที่มันแบบไปจกเรื่อยๆนะ
ว่า อ่าฮะ
หวานจังเลยนะครับเนี่ย
ถ้าสมมติว่าขาย
หวานเชี่ยอะไรนี่เชียวไอ้สัส
หนึ่งก็
อ้าว
ได้ประมาณ50,000
อืมอืมอืม
ก็นึกว่าใช้ระบบคู่กัน โทษทีพี่โทษทีโทษที
ไม่ใช่ค่ะ
ไอ้ไฟเอ้ย
ใช่ค่ะ
ครับเหรอ
อะไรนะน่าจะหนีตำรวจใช่ใช่ใช่
พี่ขับรถ อ๋อโอเคครับ
โอเคครับ
แค่โพสต์แบบว่าแค่โพสต์ให้เกียวโพสต์อ่ะใช่ ให้เกียวตอบทวิตอะคิดว่าเกียวจะตอบทวิตไหม
ไม่น่าตอบนะถ้าตอบน่าจะเป็นข้อความหรือโทรมา
เดี๋ยว พาน้องไป ทำธุระนะ
ใช่ปะ
ใช่ค่ะ น้องมันจะโพสทวิตตอนที่เชยแบบ หน้าแก่อะไรอย่างนั้นมันจะถ่ายรูปลงแบบนั้น มันชอบแกล้งแบบชอบแกล้งมากกว่าครับ พี่โทร
หืม ว่าไงครับ
เชื่อถามพี่เฉินเรื่องคนชื่อสปริงได้ปะ อุ๊ย พี่เกียวตอบทวิต
ฮัลโหลว่า
ถามได้นะ
แป๊บนึงรอแลกเงินแดงกับพี่สกอตอยู่อะรอพี่เขายัง
ถามได้ใช่ปะ
ไม่พี่เขางานร้านอยู่มั้ง
ใช
อะไรนะ
่
เพิ่งลดแล้วเหรอ เอ้าเอาไปคันเดียวหรือไง อ๋อ เออพี่รอเนี่ยรอแลกเงินก่อนจน เมื่อวานให้เงินพี่ไป30,000เลยจะมาแลกเงินแดงเนี่ย เออพี่เพิ่งเข้ามาไงพี่ผู้หญิงอะ โอเค
มีเพลงเพลงหนึ่งที่เคยร้องให้เธอฟัง แต่ไม่รู้ว่ายังจำได้หรือเปล่า วันและเวลาอาจจะหมุนและเวียนไป ใจความในเพลงนั้นของเรา ก็ยังคงเฝ้ายังพูดถึง ความรักที่ลึกซึ้ง แม้ยังคงตรึงในหัวใจนานแค่ไหน ก็เหมือนเก่า เหมือนวันแรกที่เรา เจอกัน เก็บเพลงรักนี้เป็นของขวัญให้เธอได้รับได้รู้ใจของฉันแม้
เรื่องบังเอิญมั้ง
คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน แต่ใจของฉันจะรักเธอนั้นต่อให้ต้องลงนรกขึ้นสูงสวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร
คำสาปหรือเปล่า
จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียว
มันเป็นคำสาปที่ตัวผมหรือเปล่า
และจะมีแต่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและเป็นเพียง
น้องโทรมาหาเชอพี่โทนี่
อ๋อแล้วเธอ
เมื่อกี้น้องโทรมาหาเชอค่ะ
แล้วเธอบอกว่าอะไรอ่ะ
เชอก็บอกว่าพี่โทนี่ให้โพส
อ๋อ
ทะเลาะกันเหรอ หรือแกล้งกัน
ไม่ได้ทะเลาะกัน แค่ไม่มีอะไรครับ
อะไรวะเนี่ย
ผมก็จะทำให้ ดู
ได้เลยน้อง
ขออะไรเราป๊าไม่ให้หนูหรอกว่า
อืมผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากอยู่แล้ว
ไม่อยากให้ป๊าลำบากกับหนูอ่ะ เกรงใจ
เฮียอะไรวะน่ะ
ยืมแล้วป๊าไม่เอา
อะไร
นี่เหรอรถพี่ขยับเองเนี่ยเร็วดิ
งานป่ะพี่รีโมทบังคับไหม
มันไม่ใช่รถบังคับตาเพชร
อ่ะ
ไอ้เหี้ยใครวะ ผีสิงเหรอวะ
อะไรอ่ะ
ที่อย่าบอกนะว่าเรื่องในวันตามมาหลอกหลอนกู
มันเป็นเพราะว่าปู่ไม่รับหนูเป็นหลาน
อ้าว
โอ้ชัดแล้วฝันร้ายที่ลอนดอน กลับมาหลอกหลอนกูอีกแล้ว ชัดแล้วฝันร้ายที่ลอนดอน
แต่พี่ผีคนนี้แม่งเมาน้ำท่อม มันติดน้ำท่อมตายมั้ง
เหรอ โอ้ยเหี้ยเอ้ยฝันร้ายที่ลอนดอนกลับมาหลอกหลอนกูอีกแล้ว
ผมเคยได้ ผมเคยได้ข่าว
ที่ว่าตายคาหม้อเลยหน้าหม้อเลยนะ
ใช่ครับกำลังวน
ที่ว่าต้มแล้วรอไม่ได้นะ
กำลังวนๆอยู่แล้วตายไปเลยอะ
โอ้โหเฮียเซียนตาย
กินผิดรูปแบบ
โอ้โหเฮียเอ้ยน่าสงสารใช่ไหม
อ่า
สวัสดีค่ะพี่เฉินสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ชีวิต ไอ้เฮียวัยรุ่นคนหนึ่ง
ไอ้ฉันไม่คนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีอะไรหรือเปล่าให้โพสต์ทวิตทำไมอ่ะ
ใช่ไหมน้องเชอร์ซี
ไม่เขาก็เห็นไม่ตอบข้อความเขาไม่ขี้เกียจเขาไม่ให้โทรหา
พี่เฉินเชอมีเรื่องจะคุยด้วยแบบซีเรียสมาก
ได้สิ ได้ดีได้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 
ซีเรียสซีเรียสมาก
ได้สิได้สิได้สิไหนอะ
ต้อง
เห็นเขาทักข้อความไปแล้วไม่ตอบ
งั้นน้องก๊อฟแป๊บนึงนะ
โอ้เขาไม่เห็นเขาไม่เห็น
งั้นข้างในไหม
ก็ได้ค่ะ
ชักคือห้ามผิด
เขียนอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
น่าจะมีคนทำหายตัวทำตัวเองหายตัวนะ แล้วทำอะไรต่อคะคิดว่า
ไม่ได้ทำอะไรเขา
ว่านโพเหล็กถึงกี่โมงทำเหล็กอะ
จะไปไหมอ่ะ
ไปไหนไปไหน
แล้วกอล์ฟนี่ก็เกียวรู้จักหรือยัง
ไปหาถึงเช้าเลยสวัสดีครับพี่ก๊อฟรู้จักแล้ว
อ้าวพี่รามีอยู่ไหนอะ
เลเวลเก่า
อ่า
เลเวลเก่าคือตรงไหนวะ
หนูอยากได้รถ
ไป
เลเวลเก่าอ่ะ
เป็นผีที่แอบฟังดิ
ข้างๆอีซี่อ่ะพี่
เหรอ
ใช่ค่ะ
ก็รู้จักนะ รู้จักอยู่รู้จักอยู่ถ้าเกิดชื่อสปริงอะรู้จักอยู่ ทำไมอะมีอะไรหรือเปล่า
รู้จักแบบไหนครับ
รู้จักแบบไหนเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
เอา เอาเรื่องจริงหรือโกหกอะ
ไป ไปผ่าน เอาเกียวมาด้วยเกียวมาด้วย
อ่ะ
เดี๋ยวมึงอุ้มกูเดี๋ยวมึงอุ้มกูอีกที
มึงขี่คอกูดิ
อุ้มเกียวก่อน
อะไร
เหมือนมึง
กูอุ้มเกียวก่อนกูอุ้มเกียวก่อนที
เออ
ไอ้ควายอุ้มสองพี่อะไรตรงนั้นน่ะ
กูไม่โดนกูไม่โดน
นะครับเดี๋ยวพี่มานะพี่ไปเป็นชาวบ้านแป๊บนึงน้องเลิฟ เฮ้ยอยู่ไหนอะ เฮ้ย ลูกกอก ไป
มึงขี่คอกูขี่คอกู
เฮ้ย
กดอะไรกดนะถ้ามันถ้าชื่อทางนะ
ไอ้ซิด ซิดเวท
คือเขาเป็นใครก็ไม่รู้ไม่รู้จัก นี่คือเรื่องโกหก
เอาให้ดีนะคะ
จริงจ้า อ้าวนี่พี่ก็พูดความจริงนี่ไง
โอเคครับ
ทำไมอะ
ถามดูเฉยๆครับว่ารู้จักหรือเปล่า
รู้จักครับรู้จักรู้จัก เอาจริงมันก็แบบ มันก็มีซัมติงกันมาก่อนแหละแต่ว่ามันก็
อ๋อแค่นี้ก็แค่บอกกันเฉยๆก็แค่นี้แหละครับ อยากรู้แค่นี้
ใช่แต่ว่าไม่ได้ตอนนี้ไม่ได้มีอะไรแล้วไงคือแต่คือแบบว่า จริงๆก็เคยคบกันมาก่อนด้วยแหละ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้มีอะไรนะ
เช็ดเค
อันนี้รู้แล้ว
โคตรเฟี้ยว
ก็พูดก่อนเห็นอยู่ดีมาถาม
ก็แค่ถามเฉย
ทำไมอยู่ดีมาถามนะ
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
ๆก็อยากรู้ด้วยอยากรู้จากปากพี่เฉินเองไม่ได้อยากรู้จากคนอื่นครับ
เชี่ย
ก็เลยเลือกที่จะมาถามตรงๆมากกว่า
อ๋อ นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
เฟี้ยวจ้า
อือฮึ ไม่มีอะไรครับ ก็ถามดูเฉยๆ แล้วยังคุยกันอยู่หรือเปล่า
ผมคงไม่ถามมัน
คุยกันอยู่หรือเปล่าหรอก็
ยังติดต่อกันอยู่ไหม
คือติดต่อไหมมันก็ไม่ได้เชิงติดต่ออ่ะแบบเจอแล้วก็ทักกันมากกว่าไม่ได้แบบติดต่ออะไร
มันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
แต่ก็ไม่ได้มีอะไรใช่ไหมครับ
ขนาดนั้นนะ เออแป๊บนึงนะตอสโทรมา
โอเคค่ะ
ฮัลโหลว่าไงตอส เออได้ว่าไงตอสว่าไงว่าไงว่าไง ได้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 น้องชาย มึงโทรมาให้กูรอแป๊บมึงไปเวรเลยเอาว่าไงต่อที่ไหนเชื่อว่าไป
พี่เฉินครับพี่
พูดต่อเลยเชียร์ซีด
อ๋อ
แป๊บนึงนะบารอน
ได้แล้วครับพี่
อ่ะไหน
ไอ้คือเชคก็มาถามเฉยๆครับเออ
ไม่ก็เชียร์ซีดอยากรู้อะไรก็บอกพี่สิ
ก็นี่ไงก็ถามไปแล้วก็อยากรู้เฉยๆว่ารู้จักไหมเป็นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ไม่ใช่อ่านไหมผมไม่ได้อัดนี่ คนที่อัดใครอ่ะไม่ใช่ผม
เชอแค่รู้มาแค่ชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็คุยกันแหละครับก็คุยกันเลยก็ถามว่าคบไหมตอนนั้นคบปะวะไม่ชัวร์แต่ว่ามันก็คุยกันเยอะอะ ก็คุยกันเลยแหละคุยกันแบบคุยกันจริงจังเลยแหละ
อือฮึ แล้วเราจริงจังกันปะ
เชี่
อะไรนะ
ย
แล้วเราคุยกันแบบจริงจังหรือเปล่าตอนเนี้ย
เราคุยกันจริงจังทำไมถามคำถามเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
ทำไมถามคำถามเนี้ย
ถามพี่น้องกันครับ
พอคุยจริงจังอยู่คนเดียวไง
อ๋อ ก็เราคุยกันจริงจังไหมหรอก็เรียกว่าจริงจังนะเชอคิดว่าเชอจริงจังกับพี่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ ก็คุยคนเดียวนะคะ ก็มีแค่พี่เฉินคนเดียวนะคะ
คือยังไงนะ อ๋อก็นั่นแหละ ก็เชอคุยกับพี่คนเดียว พี่ก็คุยกับเชอคนเดียวแต่ที่เชอจับไม่ได้ก็คือไม่นับใช่ไหม
อ๋อ โอเคไม่ว่ากันครับ
พี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่น
ถือว่ารู้ถือว่ารู้อยู่รู้อยู่
พี่ล้อเล่นพี่
ได้เหรอยัด
ใช่ไหมพี่โท
ล้อเล่น
เข้
นี่
พี่ไม่อยู่ ไม่มีใครอยู่ตรงนี้
ไม่เอาพี่ถามหน่อยถ้าเกิดสมมติว่าแบบอ่ะพี่คุยหลายคนเชอโอเคไหม
ใครจะโอเคล่ะถ้าเฉิน อ่ะถ้าเกิดสมมติว่าเชอคุยหลายคนพี่เฉินโอเคหรือเปล่า
อ่ะโอเค
พี่เฉินโอเคเหรอ
อ่ะแต่ว่าอ่ะพี่โอเคอ่ะ
อันนี้คือโอเคคือเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเอาไม่พูดเงี้ย แรงมากนะ
ไม่
เสียใจนะ
คิดว่าเชอไม่เสียใจหรือไง
เชอซีด เธอซีดพูดออกมาได้ไงในคำเนี้ย พี่โมโหว่ะ
อืม เชอก็โมโหอ่ะ
พี่เริ่มโมโหมากแล้วเชอซีด
โมโหเรื่องอะไรครับ
เธอหาว่าพี่คุยหลายคน
ไม่ยังไม่ได้พูดเลย
อันพี่จะมาชดด้วยการคุยหลายคนจริงๆ
อย่า
อันนี้ประชดนะ
เกินไปหรือเปล่าครับ
เอ้าอันนั้นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
จะเรียนซะหน่อย
คือมันก็เชอก็ได้ยินอะไรเข้าหูมาบ้างเชอก็ไม่สบายใจอะเชอก็
ทำไมได้ยินมาว่าไง
ก็ไม่
ทุกคนนะถ้าสมมติตี้นั้นเสร็จแล้วผมจะไปเล่นดอบอลนะ
ได้รายละเอียดอะไรเยอะครับ มันคาใจอะ
อาใจว่า
เอาเป็นว่ามันคาใจครับแต่เชอก็ถามไปแล้วนี่ไง
นั่นแหละเรื่องที่ผ่านมาในอดีตพี่มันก็เป็นเหมือนแบบ
เบบี้โทก็ไม่เบบี้โทก็ไม่เบบี้โทก็ไม่พอใจเหมือนกัน
มันก็เหมือนฝันร้ายในลอนดอนที่คอยตามหลอกหลอนพี่อะ
น่าจะชอบลอนดอนนะ
แต่ว่าพี่เด็กโตต่างประเทศไงมันก็ไม่ชินวัฒนธรรมอ่ะเข้าใจปะ
อ๋อค่ะ โอเคครับ ก็นี่ไงมาถามให้รู้เรื่องไง จะได้ไม่ต้องคิดไปคนเดียว แล้วก็ไม่ได้อยากฟังจากปากคนอื่นด้วย
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละก็ที่พี่บอกก็นั่นแหละก็พูดไปหมดแล้วอะแต่นอกจากว่าเชออยากรู้อะไรอีกพี่ก็บอกได้หมด
ไม่มีละครับถ้าอยากรู้เดี๋ยวจะมาถามใหม่
อยากรู้เลยจะมาถามใหม่หมายความว่าจะไปหาข้อมูลมาเพิ่ม
จริง
ว่าง่ายเถอะ หาข้อมูลมาเพิ่ม
ไม่เชยเชยไม่เคยหาข้อมูลเลยนะมีแต่ข้อมูลมาหาเชยนะเนี่ย
อ้าว มีแต่ข้อมูลมาหาด้วยอะไรคนบ้าเลยทำไมข้อมูลมันจะวิ่งเข้าหาขนาดนั้น
ก็ไม่รู้เหมือนกันอยู่ๆมันก็มีข้อมูลเข้ามาหาเชย
อ้าวเชอก็ต้องดูด้วยว่าเจตนาเขาว่าเขาต้องการอะไรเขาถึงเดินเข้ามาบอกเชอขนาดนั้นถูกไหม
อันนี้ก็จริงครับ
เพราะโดยปกติเชอเราคิดดีๆว่าอยู่ดีใครเขาจะวิ่งเข้ามาบอกเราทั้งที่เขารู้จักเชอปะล่ะ
ไม่ครับ
อืมแล้วมีเหตุผลอะไรที่เขาถึงจะเดินมาบอก นอกจากว่าเขามี อะไร หรือเรียกได้ว่ามีผลอะไรกับเขาเขาถึงต้องเดินเข้ามาบอกถูกปะ
อันนี้ก็ไม่รู้เจตนาเขาเหมือนกันนะ แต่มันช่างเถอะ มันไม่ใช่เรื่องของเรา
ไม่แต่หมายถึงว่ามันก็ถือว่าเป็นเรื่องของเราสิเพราะว่าถ้าสมมติว่าเชอเชื่อเขาอะ
อืม เดี๋ยวกูตั้งแบทโทแล้วกูกลับไปเดินแรงแม่งเลย
สิ่งที่เราทำมากันหมดมันก็สูญเปล่าไงถูกไหม
ก็จริงครับ
แต่ถ้าถามว่าเป็นเรื่องของเราไหมพี่ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องของเรานะ ว่ามันก็เป็นเรื่องของความมั่นคงของเราสองคนไง
ก็นี่ไงเชื่อถึงเลือกที่จะมาถามพี่เฉินมากกว่าไงอุ๊ย
นี่ไงพี่เฉินก็บอกเชอซีตรงๆนี่ไง
เชอซีดเลยเหรอ
เอา พี่เห็นเชอตั้งชื่อทวิตพี่ชอบชื่อดี
เชอ ก็เชอ นี่นี่นี่
อะไร เห็นไหมเชอซีจริงด้วยพี่ชอบจัง
เคยมีคนบอกเชอว่ามีคนชื่อเอ้ยมีคนชื่อบังซีดหรืออะไรสักอย่าง
ซี
ไม่รู้เหมือนกัน
ถูกว่า
<laughs>
คิดว่าน่าจะมีแค่
ผมเขียนถูกว่าชื่อเขาอะ
นี่หรือเปล่า แต่น่าจะไม่มีนะน่าจะมีแค่เชลซีที่สุดในวอซิตี้คนเดียว
นี่เชอซีที่สุดในวาไรตี้โคตรชอบเลย เดี๋ยวเจอเฉินซีดอะเดี๋ยวรู้เลยเฉินซีดอะ
โอ้โห เชอขอดูบัตรประชาชนหน่อยได้ไหม
ไม่งั้นก็ต้องเป็นโทนี่แซดอะก็ต้องมีสักอันอะ
โอ้โหโทนี่แส
ต้องมีสักอันแหละ
ใช่ปะเกียว
เอานี้ดีกว่าพี่
ไม่แฟนเขา
แบดเฉิน
อันนี้ก็ถือว่าฟังแล้วก็ไม่เลว
เดี๋ยวผมเข้าร่วมด้วย
อ่ะก็ดี
แบดแบดแบดมากไหมคะ
อ๋อ
อยากจะแบดมาก
หรือจะเป็นเบบี้เฉินนะ
ไม่ได้แบดขนาดนั้นเออหรือเป็นเบบี้เฉินไหม
ๆไม่ไหวมั้ง
หรือเป็นนุ้งนุ้งเฉินก็ได้นุ้งเฉิน
ตลกมาก
เออนุ้งเฉินก็ได้อ่ะลองดูว่าลองเชื่อชอบชื่อไหนแล้วก็เลือกมาสักชื่อ
น้อง น้องเฉิน กับน้องโทนี่อย่างเงี้ยเหรอ
เออนุ้งเฉินนุ้งโทนี่อะไรอย่างเงี้ย
น้องเชอบ้างได้ปะคะ
ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้จะซ้ำกับพี่แล้วอันนี้คือซ้ำมาแล้วไม่ได้อันนี้ไม่ได้แล้ว
มันโดนกูไอ้ผีท่อม
มีเหมือนมีผีกระซิบบอกว่าหรือเฉินสามรอ
โอ้ยชื่อนี้ไม่เอา ชื่อนี้ไม่เอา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  โอ้ยฟังชื่อนี้ไม่ดีเลยไม่เอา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  ไม่ไหวไม่ไหวชื่อนี้ไม่ไหวไม่ไหวจริง ว่าแต่แล้วเชอเครียดไหมเวลารู้อะไรพวกนี้อ่ะเครียดหรือเปล่า
ก็ไม่ได้เครียดขนาดนั้นครับแค่รู้สึกอึดอัด
ไม่จะบอกว่าถ้าเครียดอะต้องเครียดอีกยาวเลยนะเพราะเรื่องพี่เยอะมากเลย
อ๋อ โอเคครับไม่เป็นไร
เรื่อง จะบอกว่าเรื่องพี่เยอะมากเลยนะได้เครียดอีกยาวเลย
ไม่เป็นไรครับซ้อมเครียดมาแล้ว
คนมีประวัติครับ มันก็แบบนี้แหละจะทำดีขนาดไหนก็มีแต่คนบอกว่าไม่ดีทั้งนั้นอะฮะ
คือพี่จะดีหรือไม่ดีอะอยู่ที่ว่าเชอได้ยินจากใครแค่นั้นเอง
เชี่ย
โอ้โห นั่นแหละครับไว้เชื่อจะ เอาเชื่อจะเก็บไว้คิดเองครับถ้าไหนที่เชื่อรู้สึกว่าเชื่อไม่สบายใจเชื่อจะมาพูดตรงๆเนี่ยแหละ
อ่ะสิอะไรที่เชอรู้สึกว่าเชออึดอัดเชอก็พูดกับพี่ได้หมดเลย
แค่แบบ ขอแค่พี่เฉินพูดกับเชอแบบพูดกับเชอตรงๆพูด ความจริงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหรอพูดตรงๆได้เลยเหรอ
เพราะว่า
ได้จริงเหรอ
โอ้โห
ถึงเวลาแล้วเฮีย ความฝัน
จริงพี่คุยอยู่11 คน
จริงเหรอ
ความฝัน
ไอจีพูดเล่นคนบ้าอะไรคุย11 คนพี่จะเอาเวลาไหนไปเจอเชอล่ะ แค่เรื่องแก๊งก็ยุ่งชิบเป่งจะไม่ต้องทำอะไรแล้ววันๆถามโทนี่เข้ามาพี่ไม่ค่อยได้ทำอะไรเข้ามาปุ๊บงานแก๊งมาแล้วเดี๋ยวมีตรงนู้นตรงนี้เรื่องแก๊งมาอีกมันหลายอย่างไง
ใช่
พี่รู้ตัวเองอะว่าพี่ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาเลยแหละแล้วก็แบบ ถ้าถามตรงๆอะนะแบบพูดตรงๆอะ
อือฮึ
แรกพี่ก็ไม่คิดว่าพี่แบบจะคุยกับเชอได้เพราะว่าพี่คิดว่าพี่แบบ คือมันยังไม่มีเวลาแบบมันรู้ตัวเองอะว่าไม่มีเวลา
แล้วทำไมพี่เฉินไม่ซื้อนาฬิกาจะได้มีเวลาครับ นั่นเงียบ เงียบเงียบ
ไม่ก็ ถ้าเกิดซื้อนาฬิกามันก็มีเวลาก็ถูก แต่ว่าพี่ก็อาจจะทำได้แค่ดูเวลาไง ไม่ทำให้พี่แบบมีเวลาเพิ่มไงถูกไหม
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าพี่มีคนรู้ใจอ่ะมันจะทำให้พี่อยากหาเวลาไปหาเขาไง การพี่เลยต้องคิดว่าพี่ก็น่าจะต้องมีคนรู้ใจสักคน ถูกไหม
ถูกครับ ไม่เป็นไรครับเชื่อเข้าใจเพราะเชื่อ ก็ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกันนะ แต่จริงเชื่อก็ แอบกลัวพี่เฉินแบบ เชื่อทำไมเชื่อไม่มีเวลามาให้เลยอะไรเงี้ย
คือถ้าถามว่ามัน การที่เราไม่มีเวลาอะไรเงี้ยมันดีไหมมันก็ไม่ดีนะอันนี้พี่ก็พูดตรงๆว่ามันไม่ดีเพราะว่า กลายเป็นว่าเรา ก็ยังแบบว่าเรียนรู้กันแบบไปได้ไม่ไกลสักทีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถามว่าเข้าใจไหมพี่เข้าใจ ว่าพี่ก็มองจากตัวพี่เองก่อนว่าเออที่ขนาดเรายังไม่มีเวลาเลยแล้วถ้าเขาไม่มีเวลาทำไมมันจะแบบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
ครับ
นั่นแหละก็แค่รู้สึกว่ามันทำให้เราเรียนรู้กันช้าแค่นั้นเองเพราะว่ายิ่งถ้าเกิดเราเรียนรู้กันช้าพี่ก็กลัวว่า แบบว่าถ้าเกิดเราเรียนรู้กันแล้วขึ้นมาจริงๆอ่ะจะโอเคกันจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
แล้วทำไมเราต้องรีบเรียนรู้กันด้วยอะครับ
คือมันไม่ใช่ว่าเราต้องรีบเรียนรู้หรอกแต่ว่า คือพี่เป็นคนอย่างนี้ถ้าพี่รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเกิดแบบว่า เราทั้งคู่รู้สึกว่าแบบเอ้ย เราไม่ใช่อ่ะหรือว่าแบบเอ้ยเราไปด้วยกันไม่ได้อย่างเงี้ยพี่ก็ไม่อยากให้แบบว่าใครสักคนต้องเสียเวลาไงเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ประมาณนั้นแหละพี่ก็คิดอย่างนั้นไงแบบเออ ว่าพี่ก็เสียเวลาเชอก็เสียเวลาแล้วแบบเอ้ย เมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยเราไปกันไม่ได้จะแบบจะเสียเวลาไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ทำไมพูดไปพูดมาเหมือน
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ได้หมายถึงว่า คือเราจะไปกันไม่ได้แต่หมายถึงว่า คือเราไม่รู้ไงว่าถ้าสมมติอะสมมติถ้าเกิดว่า คือในตอนนี้ที่เรายังแบบคุยกันอยู่แบบเนี้ย
เอ้ยกูจะอ้วก
เราก็ยังแบบเหมือนยังเรียนรู้กันอยู่ถูกไหมล่ะ ซึ่งถ้าเกิดคำว่าที่เราเรียนรู้กันอยู่อะต่างคนก็ยังไม่แบบมีนิสัยของตัวเองที่แบบยังไม่กล้าปล่อยใส่กันอยู่แล้วแหละถูกไหม ว่าเราก็ยังเรียนรู้กันอยู่แต่ถ้าเกิดแบบว่า
ถูกครับ
ถ้าเราข้ามจุดตรงนี้ไปล่ะแล้ว ถึงเวลา เชอ เชอมีนิสัยของเชอแบบนิสัยส่วนตัวอะไรก็ตามหรือว่าพี่มีนิสัยส่วนตัวอะไรของพี่อย่างเงี้ย แล้วแบบว่า ถ้าเรารับนิสัยตรงนั้นกันไม่ได้ล่ะแล้วแบบนิสัยตรงนั้นมันปรับแก้ไม่ได้ล่ะเราจะทำยังไงอะไรเงี้ย
ก็แค่กลัวใช้เวลาแค่กลัวเฉยไม่ได้มันจะเกิดขึ้น
ใช่แค่กลัวแค่กลัวพี่ใจหนึ่งพี่ก็กลัวความเป็นตัวพี่เองนั่นแหละ
อย่าไปกลัวครับ ห้ามกลัวนะรู้เปล่ามันยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยอย่าเพิ่งคิดไปเอง
อย่าให้เขากลัวเลยครับเดี๋ยวเขาอ้างดีกว่า
อ้าว มึงมาทำไมเนี่ย
ขอโทษ
ไม่ทำอะไรแหละหนูก็ว่างใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย
ขอโทษขอโทษ
ก็ลงมาคุยเถอะ
อย่าไปกลัวครับ
แค่กลัวเฉยๆแค่กลัวเฉย
ห้ามกลัวห้ามกลัวห้ามกลัวรู้ไหมห้ามกลัวครับ
เอ้ยโอ้น่ะเร็วโอ้น่ะเร็ว
ๆต้องโอแล้วว่าก็โอเลยแล้วก็กอดกอดหน่อยแล้วกัน
เชื่อ เบบี้เฉินกลัวแล้วว่า
ใช่หนูกลัวหนูกลัวหนูกลัว
ห้ามกลัวห้ามกลัวห้ามกลัว ห้ามกลัวครับ
ไอผีท่อมมันกอดพี่อะ
ไอ้อย่ามากอดนะ
ใช่อย่ามากอดเขานะไอ้ผีกระท่อม
ใช่ ผีกระท่อมอย่ามากอดโอ๊ย
กลัวโอ๊ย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 กลัวจังเลยอ่ะ
หมอปลา
โอ๊ยกลัวโอ๊ยกลัวอ่ะโอ๊ยกลัวอะเป็นวิญญาณที่ตายเนื้อหน้าหม้อท่อมไง
ใครเป็นไรอ่ะ
ที่พี่เล่าให้ฟังอ่ะ ตอนนี้เชื่อไม่รู้หรอกว่าแลนเขียวมันมีคนตายไปแล้วอะ
โอ้โห
ใช่เป็นวัยรุ่นน้ำใบเนี่ยแหละตาย
น่าสงสารนะนั่น
ใช่ใช่น่าสงสารคือ
อย่าขำดิ มันเป็นเรื่องซีเรียสนะเนี่ย
เขา อันนี้ไม่ใช่เรื่องตลกนะอันนี้ไม่ใช่เรื่องตลกนะอันนี้พี่บอกก่อนนี่คือไม่ตลกเลยนะ
ครับ โอเคครับจริงจังซีเรียส
จังครับซีเรียสซีเรียสคือเหมือนกับว่า เป็นเด็กวัยรุ่นเหมือนคนทั่วไปแหละก็มีชีวิตทั่วไปแบบ
ดูเหมือนจะยาวเรื่องนี้
เด็กที่แบบมีความสุขเลยแหละแต่ว่า สุดท้ายแล้วอย่างว่าคนเรามันแบบว่า มันก็มีการระบายความเครียดออกมาได้ไม่เหมือนกันถูกปะล่ะแล้วเด็กคนนี้เขาเลือกที่แบบว่าเฮ้ย เขาเชื่อว่าพลังแบบว่าพลังใบสามารถทำให้เขา
พลังใบอะ
กำลังไป
สู้กับแดดใช่ทำให้เขาสู้กับแดด
เสียงเป็นยังไงเสียงตอนที่เขาพูดพลังใบยังไง
พลังใบเขาพูดอย่างเงี้ยพลังใบอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบว่าเขาคิดว่ามันจะทำให้เขาสู้แดดได้ตลอดเวลาแต่เขาลืมคิดไปไงว่าเฮ้ย
อ่า อ่า
จริงๆแล้วอ่ะวันวันหนึ่งอ่ะมันไม่ได้มีแดดทั้งวันเข้าใจไหม
อ๋อ
ตอนมีแดดอะเขาจะคึกมากเลยแต่พอช่วงแดดตกปุ๊บอะเขาจะซึมไง เขาซึมซึมจัดเลยแล้วคือเหมือนกับว่า คือวันนั้นน่ะเขาก็แบบเป็นช่วงอย่างเงี้ยแหละช่วงหัวค่ำอย่างเงี้ยก็ซึมใช่ปะล่ะ ก็เลยคิดว่าเอ้ยเขาคิดว่าจะต้มแล้วเติมเพิ่มอะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาท้าทายด้วยเนี่ยพี่เขาลองของนี่กับพวกพระอาทิตย์อะ
ใช่
เขาลองของตลอดอะเขาพูดท้าทายพระอาทิตย์ตลอดอะ
ใช่ใช่เขา ใช่ มาเลยพระอาทิตย์ทุกคนมาเลยพระอาทิตย์
เอออย่างนี้เลยอย่างนี้เลยตอนตะลนพังไปเสร็จอะ
พระอาทิตย์เพื่อน love กูไหวอย่างเงี้ยแบบเงี้ยเขาอย่างเงี้ยของเขาอะ
เนี่ย ท้าทายครับท้าทายถึงลบหลู่อะเรียกลบหลู่ดีกว่า
ใช่
ลบหลู่
ลบหลู่
ใช่
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์โอ้โห
ใช่ เสร็จปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกแล้วสุดท้ายแล้วเขาก็แบบว่า คิดว่าเอ้ยพระอาทิตย์จะอยู่กับเขาไปตลอดแต่ซึ่งมันไม่ไง เขาก็คิดว่าเฮ้ยเขาจะเอาชนะกลางคืนทำให้กลางคืนอะเหมือนตอนเช้าเหมือนกับว่าพระอาทิตย์อะอยู่กับเขาทุกเวลาเข้าใจปะ นั่นแหละแล้วพอเขากินหนักขึ้นหนักขึ้นปุ๊บว่าตอนแรกมันก็เริ่มจากการที่เขาเริ่มแบบไม่ไหวอะกลางคืนเขาเริ่มซึมหงอยเหงา คือไม่ไหวอะแบบไม่ไหวเลยอะ
แบบบนหม้อไม่ไหวแล้วอะแรงเรี่ยวแรงหมด
ใช่
โอ้
เออเขาไม่มีแรงที่จะแบบว่าเอามาหล่อเย็นหรือว่าจะปรุงรสให้มันอร่อย ช่วงหลังเขาเริ่มกินเป็นใบแล้วอะ
โอ้โห เริ่มเคี้ยวแล้วใช่ไหม
เหมือนหนอนอะ ใช่เหมือนหนอนเขาเหมือนหนอนไปแล้วคือกินเป็นใบแล้วอะคือไม่มีการต้มไม่ปรุงรสอะไรทั้งสิ้นคือเคี้ยวเลย
เอางั้นเลยเหรอ
เขาพยายามจะทำให้เหมือนใช่
เอา อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่เขาลองให้แฟนเขาแต่งตัวเป็นพระอาทิตย์ก็ไม่ช่วย คือเหมือนเขาอยากจะทำให้เหมือนพระอาทิตย์อยู่กับเขาอะแต่มันไม่ได้ไง เขาลองใช้แบบพวกแฟลชโทรศัพท์เงี้ยส่องตาตัวเองให้เหมือนกับสว่างแต่แบบมันก็สุดท้ายมันก็ไม่ไหวไงครับ
ความอบอุ่นไม่เหมือนกันไงความร้อนไม่เหมือนกัน
ใช่สุดท้ายแล้ว ใช่มันเรื่องขององศาความร้อนอะไรมันก็ไม่ได้ไง ไม่ว่าจะแบบเปิดแบบว่าเปิดไอ้พวกเตาแก๊สแล้วเอาหน้าไปผิงบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอยากให้ร้อนเหมือนโดนแสงแดดอะมันไม่ได้ไง สุดท้ายแหละเขา
ยาวเลยนะ
ก็แพ้ภัยตัวเอง
ยาวเลย
เขาต้มอยู่อย่างเงี้ยจังหวะเขาต้มต้มอยู่เงี้ยเขาก็เรียบร้อยเลยช็อกรอไม่ไหวอะใช่มันช็อกคาหม้อ
ท้องคา เลยเหรอ
ใช่แล้วก็เสียชีวิต
โอ้โห
ใช่ครับ
น่าสงสารเขานั้นน่ะ
นี่แหละ ใช่ครับเขาเลยเรียกกันว่าวัยรุ่นหน้าหม้อ จริงอะที่เขาเอาไปเรียกกันวัยรุ่นหน้ามออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะจริงๆมันคือวัยรุ่นหน้าหม้อ
อ๋อ โอ้โหมันอันนี้คือ
หมอต้มน้ำท่อมเหรอ
ครับ เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เสียงอะไรวะ นี่แหละความหลอน
อะไรวะเนี่ยแหละ
โอ้โห
ปล่อยกันดิ
เนี่ยความหลอนเห็นปะ
เนียนมากเนียนมาก
ไอ้ผี
ว่าขนาดเขาเสียไปแล้วเขายังถามว่าหม้อต้มน้ำท่อมเหรอ
ดูดิไปหมด